สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู การเลี้ยงเป็ดนะครับลูกเป็ดนะครับอายุประมาณ สองสาม เดือนสี่เดือนครับ ประมาณนี้ครับเช้าเช้าก็เอามัน เอาข้าวให้มันกินนะครับมันกินข้าว อันนี้มันเชื่องครับเชื่อง เป็ดนะครับผมเลี้ยงในเล้า หลายตัวครับ เป็ดนะครับลูกเป็ด เอ้ยกินข้าวยัง กินอาหารยัง ทักทายทักทายเขาหน่อยสิ ทักทายเราเลยครับ โอ้โอ้โอ้